Keep shining for
ชีวิตไร้ขีดจำกัด All New Isuzu D-Max พลานุภาพพลิกโลก
ตอนนี้เราก็มาที่ชุมชน เก่านะครับ จันทบูรณ์นะฮะซึ่งอยู่ถนนสุขาภิบาลครับตำบลวัดใหม่จันทบุรีนะครับซึ่งเมืองเก่าเมืองนี้นะครับก็มีตั้งแต่โอ้โห300 กว่าปีมาแล้วนะฮะคุณผู้ชมครับ หลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะครับก็ยังคงสภาพ บ้านเรือนเก่าๆอยู่นะฮะวิถีชีวิตของชาวจันทบุรีนะครับก็ยังเหมือนเดิมและเมื่อ300 ปีครับที่ผ่านมานะครับอยู่ในชุมชนริมน้ำจันทบุรีเนี่ยนะครับเป็นการค้าขายกันอย่างคึกคัก มากมายทีเดียวนะฮะในเมื่อสมัยก่อนนะครับและตอนนี้ก็ยังคงความขลังอยู่นะฮะสถาปัตยกรรมนะครับซึ่งรวมทั้งของทางฝรั่งเศสนะครับรวมทั้งของยวนทั้งไทยนะฮะซึ่งก็รวมกันอยู่ตรงนี้สำหรับชุมชนเก่าจันทบูรณ์ครับ
Keep shining for love, freedom to
ชีวิตไร้ขีดจำกัด All New Isuzu D-Max พลานุภาพพลิกโลก